กันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้แน่วแน่ การสำรวมใจนี่แหละเป็นความดี เพราะตั้งแต่ไหนแต่ไรมา เราไม่เคยสำรวมใจให้แน่วแน่ มีแต่ปล่อยใจให้เลื่อนลอยไป มันจึง เป็นใจที่ไม่สงบระงับ ไม่หนักแน่น เหตุดังนั้นกิเลสมันจึงรบกวนเอาได้ ตาเห็นรูปก็เกิดความกำหนัดยินดีในรูปนั้น หูได้เพียงเสียง จมูกได้สูดกลิ่น ลิ้นได้รับรส กายได้ถูกต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ กำหนัดยินดีไป ในสัมผัสนั้นนั้น นี่ใจที่มันเลื่อนลอย ใจไม่เข้มแข็ง ไม่ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรม มันย่อมหวั่นไหวไปตามอำนาจแห่งราคะ โทสะโมหะได้ง่าย ดังนั้นมันถึงเป็นทุกข์คนเรานะ เมื่อใจหวั่นไหวแล้วมันก็เป็นทุกข์แหละ เป็นทุกข์ไม่เป็นทุกข์เปล่าๆต้องไปแสวงหาบัดนี้ การแสวงหานั้น ไม่ใช่มันได้มาง่ายๆไอ้สิ่งที่ตนชอบใจ มันก็มีคนอื่นชอบอยู่ด้วย ต่างคนก็แย่งกัน ก็จึงเกิดประหัตประหารกันขึ้น ให้ถึงถึงความฉิบหายลงไป อันหมู่นี้ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งที่ควรคิด ควรพิจารณา พระพุทธเจ้าทรงเปรียบ กามคุณนี้ไว้ เหมือนอย่างซากศพของสัตว์ที่ตายลงแล้ว เขาเอาทิ้งไว้บนดิน บรรดาพวก แร้งกาสุนัข สุนัขจิ้งจอก ก็ยื้อแย่งกันกิน ตัวใดมีกำลังเหนือกว่าตัวนั้นก็ได้กินมากกว่า ตัวใดมีกำลังน้อยก็ถูกเพื่อนข่มเหงเอา ได้กินแต่น้อยกว่าจะได้กินก็แสนยากแสนลำบาก นี่ข้ออุปมานี่ฉันใดก็อย่างนั้นนะ ผู้บริโภคกามคุณทั้งหลาย ไม่ใช่มันจะราบรื่นไปทั้งหมด มันเกิดอุปสรรคขัดข้องมาบางอย่าง มันก็ทำให้ จิตใจนี่นะอ่อนแอท้อแท้ เลื่อนลอยไปตามกิเลสนั่นนั่น มันจึงได้ประสบแต่ความทุกข์ ผู้รู้ เหตุปัจจัยมันอย่างนี้แล้ว ก็ต้องมาละที่เหตุ ไม่ใช่ไปละที่ผล ละที่เหตุคือความยินดี ความพอใจในรูปเป็นต้นดังกล่าวมานั่นแหละ ถ้าละความพอใจเสียได้ ราคะตัณหามันก็สงบลง ละความไม่พออกพอใจเสียได้ ความโกรธความพยาบาทมันก็สงบลง ละความหลงความเมาเสียได้ ความรู้ความฉลาดก็เกิดขึ้นในใจ รู้ความจริงของสังขารร่างกาย นี่เป็นอย่างไร ก็ตามรู้ตามเห็นอย่างนั้น พระองค์เปรียบเทียบไว้ มีอยู่มากมาย เพราะบางคนมันก็มองไม่เห็น ความจริงของร่างกายนี้ มีบุรุษผู้หนึ่งเดินทางไป ไปเจอบ้านหลังหนึ่ง เมื่อเปิดประตูเข้าไปดู ว่างเปล่าบ้านหลังนั้นไม่มีสมบัติอะไร เหลืออยู่แม้แต่น้อยเดียว แต่บ้านหลังนั้นมี หน้าต่างอยู่ เก้าป่อง มีประตูอยู่ทางเข้าทางหนึ่ง เก้าป่องได้แก่ทวารทั้งเก้านั่นเอง ประตูนั้นได้แก่ปากนี่แหละ จิตใจมันก็เข้าออกเข้าออกอยู่นี่เองนะ การที่มองเข้าไปในเรือน หลังนั้นเห็นมันว่าง ไม่มีผู้มีคนไม่มีสมบัติอะไร เปรียบได้โยคาวจรเจ้าทั้งหลาย เจริญสมาธิทำใจสงบ แล้วมาเพ่งดูร่างกายอันนี้ เห็นแต่ของว่างของเปล่าจากสัตว์จากบุคคล ไม่มีตัวตนอยู่ที่ไหนเลยสักหน่อยเดียว อันนั้นก็ธาตุดินนี่ก็ธาตุน้ำนั่นก็ธาตุไฟ นั่นก็ธาตุลม อันช่องว่างต่างๆเช่นช่องหูช่องจมูกเป็นต้น เหล่านี้ก็ เป็นอากาศธาตุ ช่องว่างอันนั้นนะ ก็เป็นอากาศธาตุ ความรู้สึกทั่วร่างกายสังขารนี่ ก็เป็นวิญญาณธาตุ ทุกอย่างมีแต่สภาวะธาตุทั้งนั้น เมื่อเราเพ่งดูด้วยปัญญา ก็จะเห็นว่าไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล อยู่ในนี้เลย แต่คนส่วนมากมันไม่ต้องมันขาดความเพียร มันไม่พยายามเพ่งดู มัวเมาประมาทอย่างว่านั่นแหละ ไม่ได้เพ่งดูความจริงของร่างกาย เพราะเหตุนั้นมันจึงติดจึงคล้องอยู่ในร่างกายนี้ มันจึงไม่ภาคเพียรพยายามปลงวาง เมื่อมันยึดมั่นอยู่ในร่างกายอันนี้เป็นตัวเป็นตนเป็นของตนแล้ว มันก็เกิดกิเลส1,500ตัณหา108ขึ้นมา ในใจ เพราะมันอยากให้ร่างกายนี้ยั่งอยู่ยั่งยืนนาน อยากให้ร่างกายนี้ได้สัมผัสกิน ของอ่อนนุ่มนิ่มของสนุกสนาน สารพัดแหละ ไอ้ความอยากเนี่ยมันอยากให้ร่างกายนี้ เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นมันถึงมีความทุกข์นั่นแหละ เพราะความอยากเนี่ยเป็นมูลเหตุ ผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่ต้องรู้ อย่าปล่อยให้จิตใจมันหลงไหล ไปตามสิ่งที่ไม่เป็นสาระแก่นสารนั้น ทั้งนี้ก็ต้องพิจารณาบ่อยๆนะ ถ้าไม่พิจารณาบ่อยมันก็หลง มันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นให้พิจารณาบ่อยๆ บหุรีกะโต พิจารณาให้มาก ทำให้มาก ก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความเห็นจริง เพื่อความหลุดพ้น เพื่อความสิ้นไปแห่งราคะ โดยประการทั้งปวง นี่มัน ตามพุทธภาษิตนี้ บุคคลจะสิ้นจากทุกข์ จะละเหตุแห่งทุกข์ได้ ก็เพราะความเพียร ความพยายาม เมื่อมองเห็นว่ากิเลสนี่มันไม่ใช่ของดี มันรบกวนจิตใจเป็นทุกข์เดือดร้อน ไปในสงสาร ไม่มีสิ้นสุด ถ้าผู้ใดยังยอมเป็นทาสแห่งตัณหาอยู่ตราบใด ผู้นั้นก็ย่อมวกเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารให้เป็นวงกลม ทุกข์แล้วทุกข์อีกอยู่อย่างนั้นแหละ หาความสุขไม่ได้เลย เหตุที่คนเราจะยอมทุกข์ ก็เพราะตัณหานั่นแหละมันยอมใจ มันให้เกิดความกำหนัดยินดีอย่างแรงกล้าขึ้นมาแล้ว มันยอมทุกสิ่งทุกอย่างเลยวันนี้ ทุกข์ยังไงก็แล้วแต่มัน นั่นแหละบุคคลปล่อยให้ตัณหาครอบงำ มันเป็นอย่างนั้นแหละ แม้รู้อยู่ว่าทางนี้เป็นทาง ไปสู่ทุกข์อย่างนี้มันก็ไม่หยุด มันก็ยอม จะไปตกทุกข์ได้ยากลำบากอย่างไรก็ยอม นี่แหละบุคคลผู้เป็นทาสแห่งตัณหา มันจึงได้ไปแออัดกัน อยู่ในนรกเหมือนกับข้าวสารยัดไถ่ มันเป็นอย่างนั้นชีวิตของมนุษย์ ผู้ยังตกเป็นทาสแห่งกิเลสตัณหาอยู่เนี่ย บางคราวทำดี คบนักปราชญ์บัณฑิตไป เพียรละความชั่ว ออกจากตัวให้ได้ทำความดีให้เกิดให้มีขึ้นในตน กรรมบุญกรรมนั้นก็ให้ผล ให้ไปเกิดที่สุขสบาย ก็ได้รับความสุขสบายไปชั่วระยะหนึ่ง แต่ความสบายอันนั้นไม่แน่นอน เมื่อหมดเหตุปัจจัยของมันแล้วมันก็ดับไป ความทุกข์ก็เกิดมาแทน อย่างนี้แล้วนักปราชญ์ทั้งหลายท่าน จึงไม่คล้องอยู่ในความสุขชั่วคราว มุ่งแสวงหาสันติสุข อันเป็นความสุขที่เกิดจากความสงบระงับ กิเลสตัณหาน้อยใหญ่ทั้งปวง อันนั้นเป็นความสุขบริสุทธิ์สดใสจริงๆเป็นความสุขที่ ไม่เจืออยู่ด้วยทุกข์ ดังนั้นพุทธบริษัททั้งหลาย ควรแสวงหาความสุข อันไม่ได้เจืออยู่ด้วยทุกข์นั่นแหละ มันจะเป็นความสุขล้วนๆ มันไม่ได้มีความเศร้าใจในภายหลัง บุคคลติดอยู่ในความสุขชั่วคราว เวลาสิ่งที่ให้เกิดความสุขนั้น มันวิบัติไป ไม่ได้สมหวังความ สุขนั้นมันก็หายไป ความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาแทน เป็นอยู่อย่างนี้แหละชีวิตของ ปุถุชนคนผู้หนา ไปด้วยกิเลสตัณหา ควรจะตื่นตัวกัน ไม่ใช่ว่าเราจะกลับจิตใจไม่ได้ แม้ว่าผู้จะตกไปอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหามาก่อน เมื่อได้ฟังคำสอน ของพระพุทธเจ้าแล้วรู้ตัวก็ยังไม่สายเกินไป ยังมีหนทางที่จะต้องฝึกจิตใจนี่ ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดี ได้อยู่ เพราะว่า เมื่อลมหายใจยังมีอยู่ มันก็มี ความคิดความนึกได้ มีการกระทำ ทุกสิ่งทุกอย่างได้อยู่ การทำความดีนั่นน่ะ ถ้าลมหายใจหมดเมื่อใดนะมันถึงไม่ได้ทำ ต้องให้ตั้งใจลงอย่างนี้ทุกคน เมื่อเราตั้งใจให้ ถูกต้องตามทำนองครองธรรม มันก็ เป็นไปเพื่อความสุขความสบาย เป็นความสุขอันสดใสไม่อิงอาศัยสิ่งใด ในโลก นั่นแหละการที่พระพุทธเจ้าสอนให้ฝึก เจริญสมถะวิปัสสนา ก็เพื่อสอนจิตนี่แหละ ให้เห็นโทษแห่งขันธ์ห้า ให้ปรงให้วางขันธ์ห้า จิตนี้มัน ถูกพันอยู่กับขันธ์ห้านี้มานาน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีปัญญาเฉียบแหลมจริงๆมาสอนจิตนี้มันก็ ไม่เห็นโทษแห่งขันธ์ห้าอย่างที่ว่ามานั่นแหละ มันก็ไม่ยอมปลงไม่ยอมวาง บางคนนะถ้าได้ฟังเทศ เรื่องขันธ์ห้าเรื่องปล่อยวางขันธ์ห้านะ ลุกหนีเลย ไม่ชอบใจ นั่น ไม่สนใจเลย โดยมันมองเห็นว่า ถ้าปล่อยถ้าวางขันธ์ห้านี้แล้วจะไปอิงอาศัยสิ่งใด มันถึงจะมีความสุขได้ มองไม่เห็นทาง เหตุนั้นแหละถึงไม่สนใจฟังเลย ผู้ สนใจในการปฏิบัติเพื่อรู้แจ้งขันธ์ห้า อันนี้แสดงว่าผู้นั้นฟังธรรมเข้าใจธรรม เข้าใจธรรมะ เมื่อเข้าใจแล้วลงมือทำเลย เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมสำเร็จด้วยการกระทำ ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วมันสำเร็จไปเองไม่ใช่ มันสำเร็จได้ด้วยการกระทำอุบายแยบคายในใจ ส่วนร่างกายนี่มันไม่รู้อะไรหรอก ไม่สนใจอะไรเพราะมัน เป็นแต่เพียงสภาวะธาตุเท่านั้น จิตใจนี่แหละจะเป็นผู้ ละกิเลสก็ดีเป็นผู้รู้เท่า ขันธ์ห้าตามเป็นจริงก็ดี ก็จิตดวงเดียวนี่แหละความรู้สึกนึกคิดนี่แหละ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ฝึก ใจให้มันตั้งมั่น แล้วเกิดปัญญาแล้วมันจะมองไปตามสภาพความเป็นจริงได้ ถ้าใจยังวอกแวกหวั่นไหว ไปตามอำนาจของกิเลสอยู่ กิเลสมันจะบันดาล ไม่ให้ทวนกระแสจิต เข้ามาภายใน มาเพ่งดูร่างกายสังขารนี้ กิเลสมันจะกันท่าไว้เลย มีแต่มันเปราะมันจูงใจให้เพลินไปตามกระแสของโลก อยู่อย่างนั้น วันหนึ่งคืนหนึ่งมันหวนนึกมาถึงร่างกายนี่แทบจะไม่มีเลย หรือวันหนึ่งคืนหนึ่ง อันจะเอาสติเข้ามากรวดกาดูจิตความคิดความนึกของตนอันนี้ มันก็ไม่ค่อยมี เรียกว่าปล่อยตนให้อยู่ตามยถากรรม เมื่อเป็นเช่นนี้มันจะหลุดพ้นจากขันธ์ห้าไปได้อย่างไร ขันธ์ห้านี้อุปมาเหมือนอย่างกรงขังนกกระทา หรือนกเขา นกกระทากับนกเขามีนิสัยต่างกัน นกเขานั้นได้กินอาหารดีแล้วก็มีตั้งแต่ ร้องรำทำเพลงให้เจ้าของฟัง หรือมีนิสัยก็นอน เฉยอยู่ ไม่ขวนขวายว่าจะออกจากกรงนั้นเลย ส่วนนกกระทานั่นน่ะ ถึงแม้ใครจะจับมาเลี้ยงให้อยู่ดีกินดี ล่วงมาแล้วเป็นหลายปีก็ตาม แต่มันกินอิ่มแล้วมันก็วนเวียนที่จะออกจากกรงอยู่อย่างนั้นแหละไม่ถอย พอ มันเห็นตากรงนั้นหลวมตัวมันเมื่อใด มันก็บินหนีเมื่อนั้น อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละคนเรา ผู้มีปัญญาทั้งหลาย เมื่อได้ภาวนาเข้าใจสงบแล้วมองเห็นขันธ์ห้านี่เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน เป็นของคับแคบ ทำให้อึดอัดใจมากการ มาอาศัยอยู่ในขันธ์ห้าอันนี้นะ นักปราชญ์ทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้ จึงได้ทำความเพียร ทวนกระแสจิตเข้ามาภายใน มา เพ่งพิจารณาดูขันธ์ห้านี่ มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์หรือมันเป็นสุข มันเป็นของเราหรือไม่ใช่ของเรา เพ่งดูอยู่อย่างนั้น เขียงโยบางคนก็รู้ได้แหละตามตำรา แล้วก็รู้ได้นั่นแหละ รู้แต่ภายนอก ภายในจิตใจยังไม่รับรู้ ต่อเมื่อน้อมจิตเข้าไปมันสงบระงับลงไป เป็นหนึ่งแล้ว จึงใช้ปัญญาหยิบยกขันธ์ห้านั้นมาพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อปัญญามันสอดส่องมองเห็นอย่างนั้นแล้วจิตก็เห็นด้วย จึงได้เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็พิจารณา เหตุถึงเหตุถึงผลของขันธ์ห้า มันเกิดมาได้อย่างไร เมื่อพิจารณาไปก็เห็นเหตุเห็นปัจจัย เห็นว่าบุญและบาปเลย นำมาตกแต่งให้เกิดเป็นขันธ์ห้าขึ้น อันเป็นขันธ์ห้าของเป็นมนุษย์นี่เป็นบุญอันนี้นะไม่ใช่บาป แต่ว่าบางคนก็มีบาปติดตามมาอย่างเคยพูดให้ฟังบ่อยๆทำให้เกิดขึ้นมาแล้วพิกลพิการไปต่างๆนานา นั่นแหละเรียกว่าบาปมันตามมาตกแต่งให้ ขันบุญตกแต่งให้นั่นสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกอย่าง ไม่ผิดปกติ ก็เราเห็นกันอยู่ดาษดื่น อย่างนี้แหละ นักปราชญ์ทั้งหลายท่านภาวนาพิจารณาเห็น ขันธ์ห้าโดยความเป็นของไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์โดยความเป็นอนัตตา โดยความเป็นของไม่สวยไม่งาม มีกลิ่นก็เหม็นมีสีก็ไม่งาม มีสันฐานคือรูปร่างก็ไม่น่ารักใคร่พึงใจ เหล่านี้แหละปัญญามันย่อมมองเห็นได้ชัดๆเลย แม้จะได้สัมผัส ก็สัมผัสเป็นที่ไม่น่ายินดีพอใจ พอเดี๋ยวก็สัมผัสร้อนเดี๋ยวก็สัมผัสกับความหนาว เดี๋ยวก็สัมผัสกับความเจ็บปวดอวัยวะตรงโน้นตรงนี้ เอาต้องบีบต้องนวดต้องหายามาทา ต้องรับประทานยาเข้าไปตามหมอสั่ง บางทีมันก็สงบระงับไปได้ถ้ายา มันแรงแรงกว่าโรค มันก็ทำให้โรคนั้นสงบไปถ้า โรคมันมีกำลังกล้ากว่ายา ยาก็ทำอะไรไม่ได้ มันก็ไม่หาย นี่ มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นนะ อย่าไปอ่อนแอเมื่อผู้มีศรัทธาแล้ว ตั้งใจ ฝึกตนให้เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ดัง พรรณนามานี่นะ แล้วเราก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสาร ได้โดยไม่ท่องเที่ยวอยู่ได้นาน ดังแสดงมา